สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ตาหน่อยเฮ็ดไก่แดดเดียวไว้ครับผม อืม ไก่แดดเดียว เห็นบ่พี่น้อง มันอาจจะสะท้อนแสง โอ้ยโอ้ยเหยียบขวดน้ำ ไก่แดดเดียว ตากไปถึงต้นไม้เลย โต้ลมโต้แดด แดดอ่อนๆครับผม มื้อนี้มันก็อากาศมันหนาวมันก็แดด แดดอ่อนๆเนาะ แต่ว่าลมนี่คราวเดียวครับผม ตาหน่อยตากได้สองชั่วโมงแล้วครับผม สิเฮ็ด เอ่อ ไก่แดดเดียว อ่ะ มันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปทอด นี่พี่น้อง ว่าแม่น ว่าแม่นหนูบ่เฒ่า ไก่นะครับ อันนี้ตาหน่อยใส่เป็นน่องนะ เลาะกระดูกออกมือเจ็บ มันก็เลยเลาะบ่งาม ให้เอามึงหนังเนี่ย นี่ เพียงทั้งหนัง นี่ ตาหน่อยก็เอาไม้เสียบ มันบ่งาม ตาหน่อยมือเจ็บแหม ก็เลยเลาะออกบ่งาม
ว่ามาเฮ็ดอีหยังโดนโดนวะ
อืม อันนี้แปลว่า อยากกินกะเพรา
ลูกชิ้นไหมพี่น้อง
กะเพราลูกชิ้น
พี่ที่เอาตักไปในบ้านนะ
พอละแม่
พอแล้วเนาะ
อืม อันนั้นไว้ให้
นี่เนี่ย
นี่นี่ย่างให้เพิ่นกิน
ว่าเดี๋ยวหนึ่งให้แล้วนี่นะ
หนึ่งให้เราบ่ จ้าจ้า มันกินได้อยู่
มันกินได้อยู่
เฮ้ย อย่ากินไก่นะ ไก่มันยังดิบอยู่นี่ ลูกชิ้นมันสุกแล้วแหละ เดี๋ยวแม่อุ่นให้ อันนี้อย่าเพิ่งกินนะ ถ้างั้น นะ แค่ว่าสิผัดกะเพราครับผม
ผักข้าว
เฮ็ดกับข้าวแลงพี่น้อง
กับข้าวจ้ะกับข้าว
ใส่พริกแห้งพี่น้อง ว้า พริกแห้งกระเทียมโขกลงไป อยากซิมนี่นะว่ามันจะเป็นจังไดไก่แดดเดียวว่าซั่น สรรหาแนวเฮ็ดแต่หน่อย ว่านะเสียบไปแล้วพึ่งลมพึ่งแดด แดด แดดมันบ่แห้งพี่น้อง แต่ว่าลมดีครับ ลมแรงเนาะ เดี๋ยวถ่ายแพรว่าทอดสีงามมากเลยเนี่ย อันนี้บักทันบ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเกียแก้วกินบักทันอืมหวานส้มๆกินกับพริกน้ำปลาเครื่องสับบึ้มมาครับผมก่อนอื่นเราผัดกะเพราก่อนเนาะ
จ้า
กะเพรานี่กะเพราลูกชิ้นนี่สิแบ่งเข้าไปในบ้านพร้อมพี่น้องใส่พริกแห้ง
ขออภัยในความเจ็บแขว
อะไรกินกินกินขนมก่อนเดี๋ยวแม่ผัดนี่แป๊บนึงอืมสีสันอืมเคยกินบ่พี่น้องผัดกะเพราลูกชิ้นแซ่บเด้ลางคนเขาเจ้าก็ใส่หมูสับนำคิดฮอดสมัยเจ้าของไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเขาราดแกงเนาะผัดลูกชิ้นผัดกะเพราผัดกะเพราลูกชิ้นนี่เว้ยอืม
มีน้ำขลุกขลิกราดข้าวจักหน่อย
ใส่พริกหยวกใส่
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนี่ใส่น้ำอีก
ใส่
พอได้ราดข้าวเด้
น้ำอีกด้วยจ้ะพ่อ
อืม ข้าวแกงนี่มันต้องมีน้ำฉ่ำๆต่อคนไทยอืมมีน้ำแฉะๆเขาเอิ้นแล้วแต่คนมักดอกพี่น้องบางคนก็มักแห้งๆแต่ว่าในความคิดของตาหน่อยนี่ข้าวแกงนี่มันต้องแฉะๆแหน่ๆแหน่จักหน่อยมันจั่งน้ำซอสน้ำหยังมันจั่งลงไปในข้าวแหมตาหน่อยว่าจั่งซั้นเดะ
ปรุงรสเลยค่ะ
ปรุงรสเลยจ้าผงปรุงรสรสดีโอ้ยอิหยังก็น้ำตาลผงนัวซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยจ้า
โอ้หอม
หอมมาก
หิวข้าวเลย
ตอนนี้เวลา ขอดูเวลาหน่อยนิคุณแม่
ยังไม่สี่โมงเลย
ยังไม่สี่โมงแลงแต่เราทำกับข้าวไว้แล้ว
ต้องเฮ็ดไว้พี่น้อง
เพื่อ เพื่อมันลมมันอะไรมัน มามันยากไหมพี่น้องเราอยู่ทุ่งนา รสชาติเป็นไงแม่ ซิมเมืองซิมเมือง ถั่วสุกก็ใช้ได้แล้วนะแม่
ใช่ค่ะ
เติม fish sauce ลงไปนิดนึงครับผม ว้าว อันนี้เมนูลองนะครับเมนูเอ่อ เมนู the best เป็นละ คือไก่ ไก่ไหม ไก่แดดเดียว
เย็น
chicken chicken fish sauce เอ้ยน้ำปลานะ ไก่
ชิคเก้นวันแดด
วันวัน แดดแปลว่าอะไร
แดดก็แปลว่าแดดเลย
แดดก็แปลว่าแดดเหรอภาษาอังกฤษ จริงเหรอ
พอแล้ว
Chicken the sun พระอาทิตย์ ใช่ปะ เรียบร้อยพี่น้องขี้โม่หลาย นี่ ว้าว
ใส่หยังไงปะ
เราใส่เราเราเราใส่
เดี๋ยวแม่จะตักเข้าไปในบ้านผม
เราใส่ถ้วยไว้เลย ถ้วยเดียวก็พอแม่ ลูกชิ้นหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครจะผัดลูกชิ้นเนื้อก็ได้ผัดลูกชิ้นหมูก็ดี
เดี๋ยว
อ่าเรียบร้อยครับผม จวดจวด เดี๋ยวแพ้ว่ากระจิตตักใส่ถุงแบ่งเข้าไปอ่า ให้บาทในบ้านในบ้านนำเพราะว่ามัน
ในบ้าน
มันหลายเด้พี่น้องอืมลำพังแต่หน่อยครับแพ้ว่าก็ กินถ้วยเดียวก็พอ
ใส่ถ้วยไว้ก่อนเดี๋ยวสิ
ใส่ถ้วย
เดี๋ยวจังแบ่ง
ใส่ถ้วยไปก่อนนะแม่จึงจึงใส่ถุง
แม่ เดี๋ยวจังเที่ยวตักใส่ถุง
อืม ตักใส่ถุงพี่น้อง
เพราะว่าต้องใส่กระทะ
เดี๋ยวใส่กระทะทอด ไก่แดดเดียวครับผม น้ำมันเดือดหรือยังจ้า โอ้ ว้าว นี่ ไม่ใช่หนูนะจ๊ะ ไม่ใช่หนูไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ อันนี้ไก่แดดเดียว ไม่มีใครค่อยทำหรอก มีแต่หน่อยผีบ้านี่แหละทำ
ลองเฮ็ดตัวอย่างล่ะ ของแซ่บ
สวยไหมแม่ สีสวยไหม ว้า ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ มันอาจสิแล่แล่แล่ออกมา มันสิบ่งามแหม เพราะว่าตาหน่อยเก็บ มันต้องใช้น้ำหนัก เอ่อ เลาะนำกระดูกแหม
จั่งซี้แหล้วจั่งเข้าเนื้อเข้าหนัง
อืม บัดนี้ตาหน่อยเจ็บ เจ็บ เจ็บมันเบียดเบียดเบียดใน ในหัวไหล่ตาหน่อย มันก็เลยได้ส่ำนี้ ซอยมุนซอยนั่นไป แต่ว่ามันเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าหมักไว้ หมักน้ำมันหอย หมัก เอ่อ ใส่น้ำมันหอยใส่ผงนัว อู้สีงามเลย กลับข้างด้วยเนี่ยหนังมันสิกรอบดิ
ยังบ่สุก ยังบ่สุก
อ๋อสิ อือหือ แต่ย่านหนังมันนั่นนะ โอ้นี่เนี่ยที่เนี่ยอย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้นะ โอ้ แม่กำลังทอดนี่หนูกินไหมเนี่ย กินได้นะลูก
ไม่ได้
อืม สีสวยงามมาก
หนังมันแห้งนี่
สีขมิ้นเนี่ยนี่แม่
เจ็ด
ค่อยใส่ขมิ้นนิดนึง เพิ่มสีสัน
นั่นล่ะเฮ็ดให้สีมันงาม
เออ ใส่ขมิ้นถูๆนิดนึงพี่น้อง เพิ่มสีสัน อ่าเดี๋ยวจะมาเมืองตอนมันสุกนะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิโดนโพด นี่นี่ไปอาบน้ำนะ
อาบน้ำ อ่ายังสบายจัง
อืมอาบน้ำสบายกว่า
ปาดสีงามครับ
ได้ที่แล้ว
อืม แม่ไปเมืองนะ แน่ๆอาบน้ำอยู่พี่น้อง ตีฟ้องให้ฟ้องหน่อย ฟ้องหน่อยเพิ่นบ่ยอม <laughs> เลยแม่เพิ่นไปใส่ เอ่อ ครีมอาบน้ำเพิ่น ถ่ายเห็นบ่ได้อาบน้ำ อาบอยู่อ่างสกุชชี่เพิ่น อ่างอ่างส่วนตัว ถ่ายเห็นบ่ได้ เดี๋ยวติด ติดแดง ละเมิดสิทธิของเด็กน้อย ว้าว น่ากินมาก พอแล้วแม่สุกแล้ว ว้าว เป็นไง ปิดแก๊สดิเธอ
อืม
ฮะ
โอเคอยู่บ่
มันสุกหมดแล้ว มันไม่สุกมันจะไปไหน น้ำมันเดือดปุ๊บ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 อย่างนั้นจ้า
พ่อจาน คือบ่ไปซื้อหมูบ้านนี้ไว้
ซื้อหมูมาไหน
บ้านทบ
เขาขายหมูเหรอ
ตลาดนัดเด้มั้ง
ตลาดนัดเขามีหมูขายเหรอ
นี่เจ้านี่ล่ะ
เจ้าเก่านี่เหรอ
อืม
ไป ไปด้วยกันไหม
แม่มาเฮ็ดแนวกินมื้ออื่น
โอเคครับผม พี่น้องสุภูสุคนขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม กับข้าวแลงง่ายๆเนาะเดี๋ยวแพรว่ากะสิเอากับข้าวไป
ไปบ้านงา
ไปบ้านย่า สวัสดีครับ
นี่นะเด้อ
ซีเมืองที่ล่ะ ไม่ได้กูดบ่ กูดบ่
อืม สุดยอด
สุดยอดมาไหนซีเมืองคือกัน
แซ่บบ่พ่อ แซ่บ
อืม
จ้าจ้า
สุดยอดสุดยอด ไปก่อนครับ สวัสดีครับ กับข้าวแลง